สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอดิสาพิทักษ์นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับประโยคภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ยี่สิบ ประโยค ไปดูกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ Don't just think อย่าแค่คิด ทำเลย คำที่สอง Can you คุณทำได้ไหม คำที่สามนะคะ Who is this นี่คือใคร คำที่สี่ I'll be there เดี๋ยวฉันไปนะ คำที่ห้า Let's go ไปกันเถอะ คำที่หก Can you wait คุณรอได้ไหม คำที่เจ็ด Keep going ไปเรื่อยๆ คำที่แปด Just a moment รอสักครู่ คำที่เก้า You're forgiven ฉันให้อภัยยกโทษให้ สิบ Forget about it ไม่เป็นไร ลืมมันไปซะ สิบเอ็ด Just a little แค่นิดเดียว สิบสอง Get it เข้าใจไหม สิบสาม No worry ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวล สิบสี่ From time to time นานๆที นานๆครั้ง สิบห้า A few times สองสามครั้ง สิบหก Are you busy คุณยุ่งไหม สิบเจ็ด So far so good ก็ดีนะ สิบแปด I'm fine สบายดี สิบเก้า How are you เป็นยังไงบ้าง ยี่สิบ How was your day วันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็จบไปแล้วนะคะ ยี่สิบ ประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นยังไงกันบ้างคะ คอมเมนต์กันได้นะคะ